พระอาจารย์มาเป็งได้ฟังดังนั้นก็อ่อนใจจึงคิดว่าทุกวันนี้เราก็มีศรัทธาที่ท้อถอยลง และก็ได้บวชมาหลายพรรษาแล้ว อันหนึ่ง จะขัดใจพระราชบุตรของพระเจ้าแผ่นดินก็ดูมิควร และอีกประการหนึ่งญาติโยมของเราก็อยู่ที่เมืองตะเกิงเป็นอันมากหากแม้นเรารับรักษาเมืองตะเกิงแห่งนี้แล้วผู้คนก็จะพลอยเป็นสุขไปด้วยเมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วจึงถวายพระพรว่าอาตมาภาพเห็นควรแล้วจะถวายพระพรลาพระองค์ศึกในการนี้ พญาน้อยได้ยินดังนั้นก็จึงตรัสว่าสาธุสะดีแล้วข้าพเจ้ามีความโสมนัสนัก จึงสั่งให้จัดเตรียมเสื้อผ้าอย่างดี และแก้วแหวนเพชรพลอยต่างๆมาประทานให้แก่พระมะเปงและได้จัด หญิงงามให้มารับใช้ พระอาจารย์มะเปง สองนาง แล้วพญาน้อย จึงตรัสกับพระมะเปงว่า พระคุณเจ้า บวชมานาน จึงไม่ได้รู้จักความสุขของฆราวาส จึงพิจารณาดูความสุขที่หมอบทั้งสองนั้นไม่ พอพญาน้อย ตรัสเสร็จพญาน้อยก็ทรงพระสวนออกมา พระอาจารย์มะเปงก็ทรงสะเทินยิ้มอยู่ในใจจึงฉวยฉันน้ำชาแก้ขวยใจ นางพนักงานทั้งสองนั้นก็ชำเลืองตาดูพระมะเปงแล้วก็ก้มหน้ายิ้มครั้นแล้วพระมะเปงก็ได้ถวายพระพรลาพระยาน้อยไปยังอาราม พระยาน้อยก็ให้คน คุม เสื้อผ้า และแก้วแหวนเงินทองเอาไปประทานให้แก่พระมะเปงณอาราม พระมะเปงรับเสื้อผ้าที่พระราชทานของพระยาน้อยแล้ว ก็ไปถวายนมัสการลาแก่ พระพุทธติมากรในพระอุโบสถและก็ได้กล่าวอำลากับพระสงฆ์ สามเณร และญาติโยมที่อยู่ใกล้เคียงทั้งหลาย พอได้ เลิก งามยามดีพระอาจารย์มะเปงก็ทรงศึกมาถวายตัวให้แก่พญาน้อย พญาน้อยเห็นพระมะเปงได้ศึกแล้วก็มีพระทัยยินดียิ่งและจึงแต่งตั้งให้เป็น พญาอินทโยธา และมอบเครื่องตาสำหรับยศทั้งปวงไว้ให้รักษาเมืองตะเกิง และประทาน หญิงรูปงามให้เป็นภรรยาและประทาน เสื้อผ้า อาภรณ์เครื่องอุปโภคบริโภคเป็นอันมาก และได้ตรัส กับ พระยาอินทโยธา ท่านอย่าได้ประมาทในกิจราชการ นี้ ซึ่งเราให้ เมืองตะเกิงนี้ไว้ใจให้ท่านดูแล ฝ่ายพระยา อินทโยธาจึงทูล กับพระยาน้อยว่าอันเมืองตะเกิงนี้ข้าพเจ้ารับรักษาเมืองไว้แล้วมิจะมิให้เป็นอันตราย ถึงมาด ข้ามีข้าศึกมาล้อมประชิดเมืองข้าพเจ้าก็จะขอสู้ตายถวายชีวิต ให้สนองพระเดชพระคุณท่านอย่าได้วิตกกังวลไปเลยเชิญพระองค์ ยกทัพไปปราบ ข้าศึกให้มีชัยเถิด พระยาน้อยได้ฟังดังนั้น ก็มี พระทัยดียิ่ง ครั้นจัดการเมืองเสร็จแล้วก็รำลึกถึง พระคุณพระศรีรัตนตรัยและเทพเทวดาทั้งปวง จึงทรงตั้งสัตย์อธิษฐานว่า ข้าพเจ้า จะยกทัพ ไปทำการศึกที่เมืองพระโคครั้งนี้ ถ้าข้าพเจ้ามีชัย ได้ครองราชสมบัติเป็นใหญ่ในเมืองพระโค แลจะได้ บำรุงพระพุทธศาสนาให้ถาวรสืบไป ขอให้ พระเทพเทวดาทั้งหลาย จง ดลบันดาลให้ข้าพเจ้ามีชัยชนะในครั้งนี้ด้วยเถิด พอสิ้นเสียงคำอธิษฐานลง ครั้นก็เกิดสิ่ง อัศจรรย์เกิดขึ้นปรากฏขึ้นทางทิศอีสานซึ่งเป็นทิศที่พญาน้อยกำลังจะยกทัพไป ได้บังเกิดลุงสองตัวซ้อนกัน แล้วก็มีสายอัศนีบาทผ่าลงมากลางลุงทั้งสองนั้นขาดสองท่อน เหล่าบรรดานายทัพนายกองไพร่พลทั้งหลายก็ได้เห็นกันทั้งหมดทั้งสิ้น ฝ่ายพญาน้อยได้ทอดพระเนตรเห็นเหตุมหัศจรรย์นั้นก็จึงถามมังกันจีเกี่ยวกับ เหตุอัศจรรย์ในครั้งนี้ มังกันจีก็จึงทูลว่า ลุงทั้งสองตัวนั้นที่ซ้อนกันอยู่นั้นก็ได้แก่สมิงลาหู กับ พระมหาเทวี และสายอัศนีบาทที่ผ่าลงมากลางลุงขาดนั้น ก็คือพระองค์ ซึ่งพระองค์ มีเดชานุภาพแรงกล้าเปรียบดัง สายอัศนีบาท เห็นทีพระองค์ยก ศึกไปครั้งนี้ เห็นทีเราจะได้ชัยชนะเหนือแก่สมิงลาหู และ พระมหาเทวีเป็นแน่แท้ทีเดียวเชียว ฝ่ายพญาน้อยได้ฟังดังนั้นก็มีพระทัยยินดียิ่ง ครั้นได้เลิก สุภเลิกพิชัยมงคล พญาน้อยก็เสด็จขึ้นทรงคชสาร พายประกายมาศเป็นพาหนะ พร้อมกับเสนาอามาตย์ พร้อมรั่นกองรบ และไพร่พล โห่สามลา พร้อมทัพบกทัพเรือ เดินทางกันพร้อมกัน ครั้นไปถึงตำบล วัดสิงหคุต ทางใกล้กับเมืองพะโคประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเส้น พร้อมกับ ทัพบกและทัพเรือ พญาน้อยก็ทรงสั่งว่าให้ตั้งมั่นลงตรงนี้ก่อน ฝ่ายพ่อมอน แม่ทัพเรือก็จัดกองทัพเรือ เป็น ค่ายคูประตูหอรบ กันทางเข้าออกตามขบวน ยุทธพิธีพิชัยสงคราม และตั้งทหารลงเรือลาดตระเวนคอยจับตาสิ่งแปลกปลอม และสั่งนายทัพนายกอง ต่างๆคอยดูตรวจตราอย่างท่วนที และ ส่วนตัวนั้นก็นำทหาร และบ่าวไพร่คนสนิทเข้าไปเฝ้าพญาน้อย ฝ่ายพญาน้อยจึงตรัสปรึกษากับพ่อมอน และมังกันจีว่าบัดนี้ สมเด็จ พระราชบิดาของเราทรงประชวรอย่างหนัก ยังมิได้สวรรคต ครั้นจะยกทัพ ไปตีเมืองพระโคเล่าก็เหมือนเรา ยกทัพไปชิงราชสมบัติกับพระบิดา ผู้คนจะคอรหาว่าเราเป็นคนอกตัญญูหรือไม่ ดังนั้น เรา จำเป็นต้องตั้งมั่นอยู่เพื่อดูท่าทีของสมิงราหูกับพระมหาเทวีก่อน ท่านคิดเห็นเป็นประการใด ฝ่ายพ่อมอน กับมังกันจี ก็เห็นชอบ ในความเห็นของพญาน้อยด้วยจึงสั่งให้ คนคอยจัดแจงเฝ้าประตูหอรบ คอยตรวจตราคนเข้าออกและคอยตรวจตราลาดตระเวนเหตุการณ์ไปก่อน ในขณะนั้น เมื่อพญาน้อยทรงยกทัพมาตั้งที่นั่น เกียรติศัพท์ก็ทรงเข้าไปถึงเมืองพะโคขุนนางน้อยใหญ่ทั้งปวงก็เกรงพระเดชพระคุณ ของพญาน้อยต่างคนต่างปรึกษากันว่า บัดนี้พระเจ้าอยู่หัวของเราก็ทรงประชวร เจ็บหนักเห็นทีจะสวรรคตภายในไม่กี่วันนี้แล้ว ยังไงราชสมบัติก็ยังต้องเป็นของพญาน้อย แต่ว่าพระมหาเทวี เห็นทีจะมีอะไรแปลกๆ กับ สมิงราหู เราจะทำการเช่นไรกันดี ขุนนางทั้งปวง ได้ปรึกษากันเห็นชอบแล้ว ต่างคนก็ต่างคิดว่าเราควรเข้าร่วมกับพญาน้อย ต่างคนจึงแต่งหนังสือเครื่องราชบรรณาการ และ ให้เอาคนสนิทลอบเอาไปถวายให้กับพญาน้อย ได้เห็นหนังสือที่แจ้งความแบบนั้น พระองค์ก็มีความโสมนัสนัก จึงตรัสให้เอา เครื่องราชบรรณาการ ที่ถวายมานั้นไปแจกแจงแก่นายทัพนายกองและทหารทั้งปวง โดย สมควร แต่อมาตย์ทินผู้หนึ่ง เป็นผู้มีสติปัญญา ล้ำเลิศ ประกอบด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาเสนานุวัตรเป็นอันดี มิได้รู้ ร่วมคิดกับผู้ใดกับสมิงลาหู ก็มิได้เข้านอบน้อม ลือจะได้มีบรรณาการเหมือนคนอื่นๆที่มาถวายพญาน้อย ก็ไม่ เพราะว่าคนนี้ได้ตั้งอยู่ที่ จิตใจเป็นกลาง มัธยัสถ์มีแต่ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้ง ขณะเมื่อพญาน้อยตั้งมั่นอยู่นั้น ฝ่ายมหาเทวี ก็ได้ทราบข่าวแล้ว พระองค์ทรงตกพระทัยเป็นอันมาก แต่ขุนนางทั้งปวง เอาใจออกห่างนั้น พระองค์ยังมิทราบ จึงสั่งให้สมิงราหูมาปรึกษาว่าบัดนี้พญาน้อยมีใจกำเริบเสบสาร ยกทัพมาตั้งมั่นที่ตำบลวัดสิงหคุตแล้ว เราจะจัดกองทัพ ออกไปรบ ต้านทาน อย่าให้เข้ามาประชิดกำแพงเมืองได้ เจ้าจะคิดเห็นเป็นประการใด ฝ่ายสมิงราหูนั้นขยาดในฝีมือของพระยาน้อยแต่การก่อน จึงทูลแก่พระมหาเทวีไปว่า เราจะจัด ทัพไปรบกับพญาน้อยบัดนี้ ก็ยังไม่ควร เพราะว่าพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประชวรหนักอยู่ ฝ่ายขุนนางทั้งปวงก็ยังกระด้างกระเดื่องอยู่มาก ผู้คนเห็นว่าจะราชสำละสาย ถ้ามีการพลาดพลั้งลงประการใด เกิดศึกภายในและภายนอกสองด้าน เราจะแก้ไขได้ยากนะท่าน เราควร ป้องกันรักษาเมืองไว้ให้ดี จะกลัวอะไรกับทัพพญาน้อยเท่านี้ ด้วยเสบียงอาหารของเราอุดมสมบูรณ์ ฝ่ายทหารของพญาน้อยนั้น ตั้งอยู่ที่เมืองตะเกิง เป็นเมืองเล็กๆ จะสามารถซ่องสุม เสบียงอาหารได้สักเท่าไหร่ ถึงยกทัพมาครานี้ คิดจะกำเริบเสิบสานพวกเรา เห็นว่าเสบียงอาหารของฝ่ายพญาน้อยคงจะมีไม่มาก เราตั้งมั่นไว้อยู่ในกำแพงเมืองนี้ อย่าออกไปสู้รบ แค่แต่งทหารคอยเฝ้าสอดแนม แค่นั้นก็น่าจะเพียงพอ พอฝ่ายพญาน้อยขัดสนอาเสบียงอาหารแล้วเราจึงค่อยยกทัพใหญ่ไปโจมตีเห็นทีเราจะมีชัยแก่พญาน้อยภายในพริบตา ฝ่ายมหาเทวีได้ฟังดังนั้นก็ค่อยคลายความวิตกกังวลลง แต่ก็ยังไม่ไว้วางพระทัย จึงตรัสสั่งให้สมิงลาหู ให้จัดป้องกัน รักษาเมืองไว้ให้ดี ฝ่ายสมิงลาหู จึงออกมาสั่งขุนนางแม่ทัพนายกองและเร่งจัดเตรียม ยุทโธปกรณ์ อาวุธต่างๆและขึ้นประจำ หน้าที่เชิงเทิน ประตูหอรบ ไว้ให้มั่นคงและแต่งทัพทหารออกไปสอดแนมลาดตระเวน